อย่านะ นี่จะบอกให้ว่านี่ที่เข้าแถวเนี่ยไม่ใช่ใครเลยกระเทยสุพรรณทั้งนั้นเลยเนี่ย
โอ้
แก๊งใหญ่เลยเนี่ย
ถึงว่า แม่มองไปแวบๆโหเอางวงเกาะกันตลอดเลย
เข้าแถวเข้าแถวเดี๋ยวจะได้ให้พี่กุ้งเขาไปเปลี่ยนชุดแล้วลิเกต่อ
ว่า
อะไรอีกล่ะคนนี้เราหลือจังเลยอะไรคะ
ทำไม
ต่อแถว ก็ต่อนี่ไงพี่กุ้งเขาก็ต่อพี่กุ้งก็ต่อสักทีสิ
ต้องต่อด้วยเหรอ
โอ้โหเรื่องให้เยอะไป
ถ้าพี่จะถอดเสื้อ
มา
มันร้อนมันร้อน
เออคนนี้ดูเข้าท่าหน่อย มาเร็ว
ทำไมกูเกลียดวะ
อย่าเป็นแดนเซอร์ของเราเราจะรังเกียจแดนเซอร์เราไม่ได้ พร้อมค่ะ music มา
เมาคีลาครับ
ไปค่ะ
คีลา
โอ้ ไปสิพี่กุ้งยังไม่ไปอีก เมาฟีละ เขาไปกันแล้ว ช่วงนี้รับชมการแสดงลิเกกันต่อเลยนะ